ไหนเตยมันกินเบียร์ทำยังไง นี่เหรอ ไหนทำยังไง ใครกินเบียร์ ใครกิน ใคร เออเกกินเบียร์แล้วก็ทำอย่างนี้เหรอ เออทำอย่างนี้ อ่า เหรอ อ่า อย่างนี้ อ่า อ่า ใคร อีตี้ ใครลูก ตี้เป็นอะไร ทำอย่างนี้กับเตยเหรอ เหรอ เออ เตยทำงี้เหรอลูกเตยทำงี้เหรอ อ่า ย่าล่ะ ย่าทำไหม เออย่าทำไหม อืม ทำวันไหน ทำตอนไหน อืม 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 เก่งมาก อืม เพลงอะไร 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 ฮะ อืม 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 ครับ อืม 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 โอ้ เก่งจริงๆเลยว่ะ อืม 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 เออ <laughs> ลาเลิกเหรอ อ่า อืม อืม <laughs>